วันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2022 หัวข้อ เราถึงจุดนั้นแล้วยัง ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อ 18 ถึงข้อ 22 กล่าวว่า ขณะที่พระองค์กำลังอธิษฐานอยู่ตามลำพัง โดยมีสาวกทั้งหลายอยู่ใกล้ๆ พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า คนทั้งหลายพูดกันว่าเราเป็นใคร พวกเขาทูลตอบว่า เป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมา แต่บางคนว่าเป็นเอลียา ส่วนคนอื่นๆก็ว่าเป็นหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะโบราณที่กลับเป็นขึ้นมา พระองค์จึงตรัสถามเขาว่า แล้วพวกท่านเองคิดว่าเราเป็นใคร เปโตรทูลตอบว่า เป็นพระคริสต์ของพระเจ้า พระองค์จึงกำชับสั่งพวกเขาไม่ให้บอกใครเรื่องนี้ และตรัสว่าบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์หลายอย่าง พวกผู้ใหญ่ พวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมาจารย์จะปฏิเสธท่าน และในที่สุดท่านจะต้องถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่สามพระเจ้าจะทรงให้ท่านเป็นขึ้นมาใหม่ พระเยซูทรงต้องการรู้ว่าผู้คนคิดว่าพระองค์เป็นใคร เพราะสิ่งนั้นจะบอกให้พระองค์ทราบว่าพระองค์มีเวลาเหลือในภารกิจนี้มากน้อยเพียงใด พระเยซูทรงทราบว่าพระองค์ทรงกำลังมุ่งหน้าสู่กางเขน และผู้คนเริ่มพูดถึงความเป็นพระเมสสิยาของพระองค์เพิ่มมากขึ้น โอ้ นั่นยิ่งจะทำให้การเดินทางดังกล่าวรวดเร็วมากขึ้น ผู้นำศาสนาและผู้นำการเมืองจะว้าวุ่นใจ และเขาจะร่วมมือกันเพื่อฆ่าพระองค์ ดังนั้นพระเยซูจึงสั่งห้ามเขาว่า อย่าบอกใครว่าเราคือผู้ใด เพราะอะไร เพราะพระเยซูยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น พระองค์กำลังสั่งสอน รักษาโรค และเทศนา พระองค์กำลังฝึกฝนผู้นำคริสตจักรในอนาคต และพระองค์ทรงมีเวลาน้อยเหลือเกินที่จะทำสิ่งเหล่านี้ แม้ในยามที่เรากำลังพูดถึงความทุกข์และความตาย พระเยซูทรงอยู่ในการควบคุม ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นสวนทางกับพระประสงค์ของพระบิดาของพระองค์ นี่เป็นจริงสำหรับเราเช่นกัน เมื่อเราเผชิญความทุกข์ ปัญหา ความกลัว และความโศกเศร้า พระเยซูทรงอยู่กับเรา พระองค์ทรงช่วยเราและนำเราเดินผ่านสิ่งเหล่านั้นไป พระองค์ทรงรู้จักเส้นทางนี้ดี พระองค์เคยเดินบนเส้นทางนี้มาก่อน เพื่อช่วยเราให้รอด และเพราะพระเมตตาของพระเจ้า เส้นทางนี้จบลงที่การเป็นขึ้นมา ครั้งแรกคือการเป็นขึ้นมาของพระเยซู จากนั้นคือการเป็นขึ้นมาของเราทั้งหลาย คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพระองค์เดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราช โปรดอยู่กับข้าพระองค์ด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน